ส้มเปลือกบางส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งส้มอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกส้มอะไร ส้มเขียวหวาน
หวานเจี๊ยบ
ผมมีวิธีส้มเปรี้ยวทำให้หวาน สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ เถ้าแก่ ร้าน ส้ม ส้มเปลือกบางส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งส้มอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกส้มอะไร ส้มเขียวหวานโอเคเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ เจ้าของร้านน้องกันตานะครับตะกร้าอะไรนะ
ตะกร้ากระตาสีฟ้า
ตะกร้าสีฟ้านี่นะครับผม
รับประกันหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ไม่หวานให้เปลี่ยนเจ้าของร้านเลย
<laughs> อ่ะมาดูวิธีการเรามีวิธีการเลือกซื้อ ส้มเนี่ย เขาดูยังไง
นี้อย่างนี้ก็ต้องดูเปลือกบางๆ เป็นเปลือกบางๆ
อ่ะ เปลือกบาง จับนี่ดูรู้เลยใช่ไหม
รู้เลยครับเปลือกบางเปลือกหนา
พวกสีสันนี่เกี่ยวไหม
เปลือกบาง สีสันก็จะต้องเหลือง
อ้าวแล้ววิธีการเลือกแบบว่าผมเป็นลูกค้าเนี่ยจะมาซื้อ ทางร้านนี่มีวิธีการแนะนำยังไงบ้างครับ
แนะนำยังไงเราต้องมาดูติดตามมาดู
โอเค นี่กำลังทำงานสดกันเลยนะ
นี่
อันนี้มันมีเบอร์ไหมเขาเรียกไปยัง
อันนี้เรียกว่าเบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองเบอร์อะไรใหญ่สุด
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ก็เหมือนไข่อีกแหละ
เหมือนไข่
เหมือนไข่อะไรเหมือนไข่ วิธีการเลือกนะครับ
วิธีการเลือกซื้อแล้วกิน
เลือกซื้อแล้วกิน
เน้นสีน้ำตาลเหลืองๆ
อ๋อนี่ นี่คือ
จะมีรสชาติหวาน
อันนี้ทำไมมันทำไมถึงดีมันแก่จัด
ดีมันแก่จัด
มันแก่จัด
ใช่แล้ว
ถ้า เขียวแบบเนี้ย
เขียวๆแบบนี้ก็แล้วแต่สวนจะบำรุงบางลูกก็หวานบางลูกก็เปรี้ยว
อ๋อ อ๋อไม่แน่นอนแล้วแต่ต้องลองชิมกันเอา
ไม่แน่นอน โอเค
ตะกร้าหนึ่งกี่กิโล
ตะกร้าหนึ่ง25 โลครับ
เขาเรียกเป็นตะกร้าหรือเป็นเข่ง
เลือกเป็นตะกร้าครับ
เรียกเป็นตะกร้าเนาะตะกร้า25 โล
ตะกร้า25 โล
โอเคอันนี้ส้มมาจากที่ไหน
สุโขทัย
สุโขทัยส้มจังหวัดอะไร หวานสุด
จังหวัดหลายๆสุดเหรอนึกก่อนติ๊กตอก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 
นึกก่อนติ๊กตอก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 
จังหวัดอะไรดีหวานสุด ก็มีจังหวัดสุโขทัยแล้วก็กำแพงเพชร
สุโขทัยอ๋อที่หลักๆเลยนะ
ใช่ครับ
หลักๆก็จะมีสุโขทัยกับกำแพงเพชรที่เยอะๆนะ
เยอะๆช่วงนี้แหละครับปลายฤดูแล้ว
ช่วงนี้ออกเยอะเลยเลย ช่วงนี้นะ อ๋อช่วงนี้ปลายแล้วด้วย
ปลายแล้วจะหมดแล้วอีกไม่เกิน2
อ๋อนี่ล่าไปอีก
อาทิตย์ก็น่าจะหมดแล้ว
ต้นฤดูนี่ประมาณเดือนไหน
ต้นฤดูเดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกาโอ้
ใช่ครับปลายฤดูก็เมษา
เมษา อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์
เบอร์20
โอ้มี20ด้วย
ใช่
อันไหนเบอร์ศูนย์ อันนี้อ่ะเดี๋ยวเทียบก่อน อันนี้ศูนย์
อันนี้20
อันนี้20อันไหนเบอร์ศูนย์
อันนี้20นี่เบอร์0
อ่ะเดี๋ยวเบอร์ศูนย์
นี่เบอร์0
อ๋อเล็กกว่าเล็กกว่า มีปัญหาไหมเวลา ลูกค้ามาซื้อของในปัญหาที่เจอบ่อยๆคืออะไร
ปัญหาตอนนี้ที่เจอก็คือของไม่พอให้ลูกค้าเพราะว่าปลายฤดูแล้ว
มีไหม อืม อ๋อปัญหา อ๋อ
แค่นั้นเองแต่ปัญหาเรื่องเสียหาย
แค่นั้นเองอย่างอื่น
ที่ร้าน
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเราคัดออกหมด
ไม่มี อ๋อนี่กำลังคัดกัน
เราคัดแล้วคัดอีกเนี่ยกำลังคัดอยู่เลย
อ๋อ นี่ที่ทำกันอยู่เนี่ยนะ
ใช่แล้วเนี่ยคัดแล้วคัดอีก
อ๋อก่อนที่จะส่งลูกค้านี่เราก็มาคัดกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ก่อนที่จะส่งลูกค้า
อันนี้ชั่งกิโลเลย
ชัดเจน
ถ้า ส้มเปรี้ยวนี่มีวิธีแก้ไหม
ไม่มีวิธีแก้
นะ
บางปีก็หวานเจี๊ยบบางปีก็ มีเปรี้ยว
อืม
แล้วแต่ ฤดูแล้วแต่ภูมิอากาศ
อือฮึ อือฮึ ผมมีวิธีส้มเปรี้ยวทำให้หวาน เคยลองไหม
อาจุยเอาไปต้มน้ำไม่เคย
เคยลองไหม ไม่เคยใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมีเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปลองเดี๋ยวหาแต่ต้องหาส้มเปรี้ยวๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาเจอกันว่า EP หน้าเนี่ย มันจะหวานจริงหรือเปล่าแต่วันนี้นะครับฝากทางร้านด้วยนะครับชื่อร้านแล้วนะครับ
ร้านกันตา
ร้านกันตาอยู่ที่
ตลาดไอยราครับ
ตลาดไอยราอยู่ประมาณตรงไหนครับ
อยู่ศูนย์อาหาร 3
สังเก ตง่ายๆฮะที่สังเกตง่ายคือ
ตรงข้ามศูนย์อาหาร 3ป้ายไอยราป้ายใหญ่
ศูนย์อาหาร 3ป้ายใหญ่มีป้ายหน้าร้านหรือเดี๋ยวมีเบอร์โทร
มีครับฝากด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวฝากเบอร์โทรแล้วก็ เพจทางร้านมีไหมหรือเป็น
เพจไม่มีครับไม่มีมีแต่ Facebook มีแต่
เฟซส่วนตัวนะ
Facebook
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์กับเพจเพจไม่มี เดี๋ยวผมจะเบอร์โทรกับ
<laughs>
Facebook ทั้งคู่เลยนะ
ได้ครับ
โอเคสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ สนใจ ส้มเขียวหวาน
เขียวหวานสุโขทัย
ก็ใส่น้ำผึ้งอ่ะ
สายน้ำผึ้งอีกอย่างหนึ่งใช่แล้ว
อีกอย่างหนึ่ง แล้วส้มเปลือกบางอ่ะ
เปลือกบางก็เสื่อมสุโขทัย
อ๋อเหมือนกันเขียวหวานเปลือกบางเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เบอร์โทรอันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ โอเคครับผม
คิดถึง สีฟ้าเวลาหิว
คิดถึงสีฟ้าเวลาคิดถึงสีฟ้านึกถึงกันตา
ใช่แล้ว
อันนี้ทำอย่างอื่นด้วยไหม
ทำด้วยครับ
ทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้บ้าล้างชาม
ล้างชาม <laughs> สั่งล้างชามเลย
ทุเรียน
ทุเรียนอ๋อมีทุเรียนแต่ตัวนี้ไม่ได้ทำอันนี้มาทำส้ม
ใช่แต่ทุนี้ทำได้แต่ส้ม
มีทุเรียน
ทุเรียนเจอกันที่ตลาดไทย
มี ตลาดไทย
ใช่แล้ว
มีส้มเขียวหวาน
มี ใช่มีทุเรียน
มีทุเรียน
มีลองกอง
มีโอ้มีลองกองด้วย
ใช่ครับ
มีอะไรอีก
แล้วก็มี
มีน้อย
ใช่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวน้อยไม่มีมีแต่เมยเยอะ
ไม่แต่เมียเยอะโอเคโอเค สำหรับ EP นี้นะครับสำหรับส้มโอกับทุเรียนเอ้ยส้มโออีกแล้วขอจะพูดแต่ส้มโอเลยส้มเขียวหวานกับทุเรียน
ส้มโอ
เพื่อนๆชอบกินแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย